สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ หลังจากจบเกมการแข่งขันสุดเดือดที่ทาง IBK นั้นพลิกเอาชนะ Red Spark ได้นะคะ วันนี้ไต่เอาคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้มาฝากกันค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าแฟนๆของทาง IBK จะมีความคิดความเห็นอย่างไร หลังจากที่ IBK Altos เอาชนะ Red Spark ได้ 3-2 เซตค่ะ โดยที่ความคิดเห็นแรกนะคะเป็นภาษาเกาหลีค่ะต่ายใช้โปรแกรมการแปลของ Google นะคะ ก็อาจจะต้องมาเรียบเรียงกันอีกนิดหน่อยนะคะ ถ้าต่ายพูดผิดหรือพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะ คอมเมนต์นี้ได้เขียนเอาไว้ว่า เฮดโค้ชของทาง IBK นั้นมีความละเอียดมาก และนี่ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ได้รับชัยชนะมาในครั้งนี้ แน่นอนว่าผู้เล่นเองก็ทำงานได้ดีมากๆด้วย คอมเมนต์ต่อมานะคะ เขียนเอาไว้ว่า IBK มีกองกลางที่แข็งแกร่ง ขอบคุณมากๆ จองมิน คุณเก่งที่สุด ผมรักคุณ นะคะ กองกลางตรงนี้ก็น่าจะหมายถึง MB หรือ Middle Block ค่ะ และคอมเมนต์ต่อมานะคะ คอมเมนต์นี้ยาวหน่อยค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่า นักกีฬาจากประเทศไทยใช้การโยนบอลด้วยความเร็วของพรพรรณอย่างเหมาะสมพรพรรณมีทักษะการกระโดดและการโยนบอลที่เร็วและฉูดฉาด ถ้าทาง IBK ยังสามารถรักษาฟอร์มการเล่นที่ดีได้ เชื่อว่าจะบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ และทำงานร่วมกันกับโค้ชคิมโฮซอนได้อย่างดี วันนี้คนที่ทำหน้าที่ป้องกันนั่นก็คือ ชเวจองมิน คิมฮาคยอง และพรพรรณสู้ๆนะ พร้อมที่จะเชียร์และสนับสนุนเสมอคอมเมนต์นี้ค่อนข้างยาวหน่อยนะคะ ก็เป็นคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจได้ดีมากๆเลยค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขียนเอาไว้ว่า พรพรรณฝีมือดีมาก และเธอก็บริการแฟนคลับได้ดีจริงๆ ก็คือ service แฟนนะคะ ฉันคิดว่าผู้เล่นจากโควต้าประเทศไทยทุกคนมีอัธยาศัยที่ดีมาก มีบุคลิกที่ดีมากๆด้วย คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ได้เขียนเอาไว้ว่าสู้ๆนะน้องชมพู่ดูแลตัวเองด้วย คอมเมนต์ต่อมาค่ะ พรพรรณคือที่สุด นี่ค่ะ เป็นคอมเมนต์สั้นๆนะคะ แต่ว่าชมพรพรรณของเราอย่างมากเลยค่ะ คอมเมนต์ต่อมานะคะ เขาเขียนเอาไว้ว่าเฮดโค้ชของทาง IBK เขาทำลายทาง Red Spark ได้ด้วยการข่มผู้เล่นของ Red Spark เขาสร้างดราม่าขึ้นด้วยตัวของเขาเอง คอมเมนต์ต่อมาค่ะ วันนี้อเบอร์คอมบี้ พโยซึงจู และพรพรรณดูเหมือนจะเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากขึ้น คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ผู้กำกับคิมโฮซอนหรือว่าโค้ชคิมโฮซอนมีความแน่นอนมากๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะคอมเมนต์นี้เขียนเอาไว้ว่า วอลเลย์บอลเล่นกันถึง5เซตเสียดายมากๆชนะถึง2เซตแรกแล้วแต่ก็ยังแพ้ก็น่าจะเป็นแฟนของทาง Red Spark นั่นเองนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ จองกวางจังนะคะก็คือทีม Red Spark นั่นเองนะน่าเสียดายตอนนี้เขาควรจะได้เป็นอันดับ1แต่ตอนนี้เขารักษาอันดับ4ไว้ได้มายุติอันดับนี้กันเถอะเขาจะเป็นผู้ชนะในท้ายที่สุดก็เชื่อเลยนะคะว่าจะต้องเป็นแฟนของทาง Red Spark อย่างแน่นอนนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจทีม Red Spark นั่นเองค่ะ คอมเมนต์ต่อมานะคะก็จะพูดถึงการใช้งานของ Head Coach นะคะการใช้งานผู้เล่นนะคะซึ่ง Head Coach เนี่ยเขาให้ผู้เล่นลงไปเล่นถึง5เซตเลยนะคะแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีท่านนี้เขาก็เลยคอมเมนต์เอาไว้ว่า Head Coach ไม่เข้าใจสภาพร่างกายของนักกีฬาหรือเปล่าหากคะแนนตามหลังอยู่มากๆก็ควรที่จะเอานักกีฬาออกมาพักข้างสนามอย่าบังคับให้เล่นไปถึง5เซต ตรงนี้ต่ายเองไม่มั่นใจว่าเขาพูดถึงทาง Red Spark หรือ IBK เนาะแต่ว่าก็น่าที่จะรับฟังไว้นะคะเพราะว่าการใช้นักกีฬาเยอะจนเกินไปก็อาจจะไม่มีผลดีต่อเรื่องของสุขภาพนั่นเองนะคะแล้วก็เรื่องของอาการบาดเจ็บด้วยนั่นเองค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นการเยือนทีมของ Red Spark แต่พรพรรณก็ดังนะเขาคงเห็นหลังจากจบเกมนะคะที่มีแฟนคลับเนี่ยมาขอลายเซ็นชมพู่พรพรรณเกิดปราดเยอะมากๆเลยค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ น่าเสียดายที่ฉันเตี้ยไปหน่อยแต่ฉันก็เก่งในการโยนบอล เป็นการแซวชมพู่นะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ จองกวานจันรู้สึกว่าจะน่าอายมากๆที่แพ้ในวันนี้โค้ชควรที่จะไตร่ตรองและก็ลาออกซะ โหแรงเลยทีเดียวค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ มาสนับสนุนพรพรรณกันนะครับขอบคุณมากๆที่ลงวิดีโอมาให้ชม คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ในที่สุดฉันก็เข้าใจเธอแล้วยุคโซยอง คอมเมนต์ต่อมาค่ะ วันนี้ยุคโซยองดูสวยมากจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ดวงตาของพโยซึงจูดูมีชีวิตชีวามากจนฉันคิดว่าเขามีโอกาสจะชนะและสุดท้ายเขาก็ชนะจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ พรพรรณดูเป็นผู้หญิงที่มีความสุขมากและเป็นที่ชื่นชอบของทุกคน คอมเมนต์ต่อมาค่ะ น่าเสียดายที่พรพรรณได้มาร่วมอยู่ในทีมนี้ และนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นหนึ่งของผมนะ เขาก็อาจจะมองว่าถ้าพรพรรณไปอยู่ในทีมอื่นเนี่ยน่าจะทำผลงานหรือแสดงศักยภาพของตัวเองได้มากกว่านี้นั่นเองค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ดูจากการเล่นของนักกีฬาในวันนี้นักกีฬาเก่งมากๆแต่พอมองไปที่โค้ชไม่อยากจะมองเลย คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ฉันคิดว่าผู้เล่นจากประเทศไทยเข้ากันได้ดีกับผู้เล่นของเกาหลีใต้เพราะเขามีบุคลิกที่สดใสขอให้ทั้งธนัชชาวิภาวีและเมกาวตีโชคดีนะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ พรพรรณเธอน่าทึ่งจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ พรพรรณดูสวยน่ารักทักษะดีและมีบุคลิกภาพที่ดีมาก คอมเมนต์ต่อมาค่ะ พรพรรณโชว์ฟอร์มได้ดีมากเป็นผู้เล่นที่มาจากประเทศไทยที่มีประสบการณ์ในลีกต่างประเทศเก่งมากจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ฉันดีใจมากที่เห็นพโยซึงจูมีความสุขฉันดีใจมากที่ทีม IBK เอาชนะในวันนี้ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ฉันรักช่วงเวลานี้มากที่ได้เห็นความน่ารักของเซตเตอร์พรพรรณและผู้เล่นคนอื่นๆในทีม IBK อีกด้วย และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นความคิดความเห็นบางส่วนที่ต่ายได้คัดเอามาฝากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนะคะหลังจากจบเกมดุเดือดที่ทาง IBK Altos สามารถพลิกเอาชนะ Red Spark ได้นะคะก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากๆเลยค่ะสำหรับแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยมีความคิดเห็นว่าอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะและถ้าต่ายแปลผิดนะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ